พัฒนะหนึ่งสองสามสี่ห้าแค่นั้นเอง ไม่ได้ทำให้พนักงานของผมเนี่ย มีการพัฒนาความรู้เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นแนวทางของผมคือหนึ่ง ต้องได้รับการยอมรับเรื่องมาตรฐานก่อนอันดับแรกนะครับ
อ่าน
ประเด็นนี้ถึงจะเกิดได้
จดหน่อยจดหน่อย
ประเด็นที่สอง
ผลักดันไม่ได้ถ้าไม่มีการยอมรับ
ประเด็นที่สอง
อันดับแรก
การที่จะทำศูนย์ทดสอบได้เนี่ย ต้องทำศูนย์ฝึกอบรมคู่ไปด้วย ไม่งั้นไม่เกิด ผมเสนอแค่สองข้อนี้ครับ แล้วก็เป็นไปได้เที่ยวหน้า ถ้าเป็นไปได้มีการสัมมนาอย่างเงี้ยดีครับ แต่ว่าเราขาดอยู่กลุ่มหนึ่งเอาภาคเอกชนมานั่งซิว่าเขาต้องการอะไร เราเสนอไปอย่างเงี้ยเขาโอเคไหม
นั่นเป็นเรื่องอนาคตที่คิดกันอยู่เหมือนกันแต่ว่าทีนี้ก็เกรงข้อเสียก็คือเกรงว่าเราจะมาคุยกันเองแล้วมันเขามาฟังแล้วอาจจะมีคำพูดหรือว่าบางอย่างไม่เหมาะแต่จริงๆเราก็ก็อยากนะแต่ว่าจะคุยพวกเราคืออยากจะปิดบ้านคุยคนในบ้านก่อนสมาชิกในบ้านก่อน
คุยกันไม่รู้เรื่องตรงกัน
ในบ้านให้ตกผลึกแล้วไปคุยนอกบ้าน
ก็สรุปง่ายๆว่าศูนย์ทดสอบมาตรฐานเนี่ยไม่ใช่พระ ที่จะเอาอะไรไปให้ก็ได้ แค่นั้นเอง ง่ายๆ